สวัสดีครับ วันนี้มาทำขยายจิ๋วอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ถ่าน9โวลต์นะครับ ก็อุปกรณ์มี3ตัวครับ ก็เห็นว่ามันง่ายครับ ก็เลยลองทำลง ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองประกอบเลยนะครับ ก็ใช้ถ่าน9โวลต์ครับ1ก้อนครับ9โวลต์ ก็หันทางบวกนะครับ ไปทางขวานะครับ นี่คือบวก ต่อไปใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ PNP ครับ A1015 คว่ำหน้าลงแบบนี้ครับ แล้วก็ ครับเชื่อมลงที่ขั้วบวกเลยครับ ขาที่3นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปใช้ลำโพงนะครับ8โอห์มถึง16โอห์มครับ3วัตต์ถึง5วัตต์ ก็ต่อเข้าที่ขากลางนะครับ ขากลางของทรานซิสเตอร์ครับ แล้วก็ลงขั้วลบเลย แบบนี้ครับ แล้วก็ R100K นะครับ น้ำตาลดำเหลืองทองครับ ต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ขาที่เหลือนะครับ ของทรานซิสเตอร์ ขาบนสุด แบบนี้นะครับ ต่อไปคอนเดนเซอร์นะครับ50โวลต์10ไมโคร หันด้านที่มีแถบขาวนะครับ เข้า ก็ได้นะครับ หันแถบไหนก็ได้ครับ ปกติก็หันแถบไหนก็ได้ นะครับ ต่อเข้าเลยครับ ต่อเข้าที่ขาหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ต่อไป ใช้แจ็คนะครับ ที่เตรียมไว้ ต่อขั้วลบกับขาคอนเดนเซอร์ครับ ตามภาพเลยครับ ต่อไปก็ลอง เปิดดูนะครับทีนี้